นี่
น่องถูกไหม
ไก่ย่าง อันนี้คือคนย่างไก่ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ย่างเสียบไม้กันนะคะ นี่ อันนี้คือไก่ที่เราหมักไว้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลานึ่งนานสักหน่อยนะ โอเค ไปดูกัน ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใช้วิธีแช่ข้าวเหนียว เราต้องล้างข้าวเหนียวก่อนนะคะ เคล็ดลับการแช่ข้าวเหนียวนะคะ เราจะใส่น้ำอุ่นนะคะ ใช้น้ำเย็นผสมน้ำอุ่นนะ แช่ประมาณนี้เนาะ โอเค อุ่นกำลังดีนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกประมาณ3ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถนำไปนึ่งได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นชิ้นส่วนนะคะ นี่ เวลาเสียบไม้เราก็จะเสียบแบบนี้ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราทำชิ้นเรียบร้อย เราจะมาล้างไก่กันนะคะ เราจะล้างไก่ก่อนนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไป ออกนะ ตามภาพเราจะมาเตรียมเครื่องหมักไก่กันนะคะ เราก็ใช้เป็นรากผักชี กระเทียม และก็พริกไทยนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย รสดี ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วดำใส่เพิ่มสีสันนะคะ นี่เราก็คลุกนะคะ คลุกให้ทั่ว คลุกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เราก็จะหมักไก่ไว้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะคะ อันนี้เราก็ปิดฝาแล้วเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ2ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเรามาย่างไก่กันนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เราแช่ไว้ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างข้าวเหนียวและเอาไปนึ่งกันนะคะ ล้างข้าวเหนียวก็ง่าย นี่ไง
นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบไก่ก่อนนะครับ นี่ไก่เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแทงเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่นะครับ ดันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ แทงเข้าไปนะครับ นี่แบบนี้จ้ะ อันนี้เราก็มาเสียบไก่นะครับ
ย่างไก่กันนะคะ เป็นไก่ย่างที่ว่าเขาขายแบบไม้ละ10-20 บาทนะคะ ไก่ย่าง อันนี้คือคนย่างไก่
ส่งคือเด็กรับรถ
เด็กรับรถ <laughs> อ่ะ
อันนี้ไก่ไฟ
อันนี้นะคะไก่ย่าง
ใช้ไฟอย่าแรงมากนะครับ แล้วก็กลับไปกลับมานะครับ โอ้ นี่กลับไปกลับมาแบบนี้
แล้วทำไมไฟถึงติดล่ะคะด้านล่าง
น้ำมันกากจากไก่มันย้อยลงไป
อ๋อ เป็นเรื่องปกตินะคะ น้ำมันจากไก่ย้อยลงไป
ใช่ อันนี้ยาสุกแล้ว
อุ้ยเก่งนะ เห็นไหมป๊าป๊าเก่งจังเลย
อันนี้สุกแล้ว น่องสุกแล้ว
ต้องนั่งเฝ้านะคะ การย่างไก่ เพราะว่าไม่ถนัดด้วย
นี่
อันไหนที่สุกแล้วคะ ขอดูหน่อยค่ะ
อันนี้ครับ นี่
โอ้ยย่างไก่เป็นนะ โอ้ใช่ใช่น่ากินมาก ค่ะ เราจะมาตำส้มตำกันก่อนนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมด ส้มตำนะคะ ง่ายมากๆ นี่เราก็ตำพริกกระเทียม เผ็ดเยอะใส่เยอะ เผ็ดน้อยใส่น้อย ของเรากี่เม็ดดีคะตำไทยไม่ต้องเผ็ดมาก เจ็ด จ๋าจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นผู้ช่วย อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยนะคะ ช่วยนั่งรอ เป็นเด็กดีมากค่ะ
<laughs> เห็นรอยบากเลยหน้าภาคเลย
เดี๋ยวเริ่มตำกับส้มตำกันก่อนนะคะ นี่จ้ะ ใส่ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มีสูตรด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือเทศนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะละกอลงไปนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็เป็นตำไทยนะคะ โอเค สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับตำไทยก็คือถั่วกับกุ้งนะคะ แล้วก็ผงชูรส สุดยอด เห็นไหมคะส้มตำเสร็จเรียบร้อย ตำไม่ถึง3 นาทีเนาะ ให้ป๊าป๊าชิมค่ะ
ชิมแล้วนะ
ค่ะ ขาดอะไรไหม
แซ่บอีดี
โอเคจัดจานกันนะคะ
อร่อย
เรามาดูข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นะคะ ครั้งแรก โอ้ยคือดีอ่ะเนี่ย นี่เห็นไหม นี่กำลังสวยเลย นี่นะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เมนูไก่ย่างส้มตำนะคะ นี่จ้า เห็นไหม อันนี้คือไก่ที่ย่างเองร้อนๆเดือดๆเดี๋ยวมาชิมดูนะคะอ๋อนี่ด้วยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดโอ้ นี่เราจะกิน ชิมไก่ย่างดูนะคะ นี่น้ำจิ้มแจ่วอ่ะ อร่อย โหไก่นี่สุดยอดอ่ะป๊า กินกับน้ำจิ้มแจ่ว work มากเลยอ่ะ นี่นะคะ ส้มตำไทย อร่อย สุดยอด อันนี้เป็นท่อนปีกบนนะคะ สุกเรียบร้อย สุก อร่อยมากเลย กินได้เยอะเลย ก็เดี๋ยวเราจะกินส้มตำกันต่อนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนุ๊ก บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย